ชื่อบิวค่ะ ชื่อบิวค่ะ บิวค่ะ
อะตอมนะคะ
เอ้ยเอ้ยอะตอมนะคะ
โอ้โหนึกว่าจะเป็นเด็กสาว
อุ้ยถามทุกคนวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
พี่คะเรามีเวลาขนาดนี้เราสามารถนั่งสนทนาได้ทีละคนเลย
ไม่ได้ด้วย
แป้งแป้งอยากกลับบ้านแล้วลูก
อย่านะ คนนี้บ้ายุนะ
อืม
เดี๋ยวเอาจริงนะ
ถามน้องแป้งพี่ด้วย
เราจะแบ่งกันคนละหนึ่งนาทีไหม
โอ้โหนานไป ไม่มีอะไรจะคุย
พี่ขอสิบวิแล้วกันน้อง
เออ
พี่แป้งน่ารักจัง
แป้งน่ารัก
สักภาพนะ
เล่นเกม เริ่มไปถึงเล่นเกม
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร อย่า อย่าหาทำ ต้องถามว่า